ใช่ครับ ถ้าเกิดใครได้อยู่ใน เว็บเพจของเป๊กผลิตหรือว่า Work Gang เนี่ยจะได้เห็นเลยว่าตอนนี้ใส่เสื้อหนาวเลยเพราะว่าหนาวมาก ใช่ครับ หายไปประมาณปีหนึ่งครับ ปีครึ่ง ใช่ ระหว่างนี้เหรอครับ โอ้ ไปทะเลมา <laughs> สวยครับ ก็ ไปหาแรงบันดาลใจครับ มาร้องเพลงให้ทุกคนฟัง ใช่ และนอกจากการร้องหมายถึงว่าในวงการบันเทิงเหรอ ก็จะชอบดำน้ำช่วงนี้ฮิตดำน้ำมากเลยครับ ถ้าเกิดเจ๊กล้วยได้เห็นผมตอนนี้เนี่ยสีผิวจะแทนมาก จะแบบ ใช่ไหมครับ <laughs> ใช่แล้วครับ แล้วก็แบบ อาบแดดไม่พอนะ ก็ต้องไปเข้าตู้อบให้มันสีสม่ำเสมอด้วย เหมือนในหนังอย่างเงี้ยครับ จริงเหรอ อ๋อ ใช่ครับ ชอบทำอาหาร ก็ ชอบน่าจะเป็นเพราะว่าชอบทานมากกว่าพอชอบทานอาหารปุ๊บเราก็แบบเวลาเราเห็นเมนูอะไรที่น่าทานเนี่ยเราก็เลยเราก็ทำเองก็ได้ไงฮะแล้วก็ไปเอาสูตรมาแล้วเราก็ทำเองที่บ้านมีแบบอุปกรณ์เครื่องครัวครบเซตเลย น่าจะทำได้ ใช่ครับแล้วก็พอทำเสร็จก็จะลากเพื่อนๆมาทานกัน ชอบทำ <laughs> ใช่ครับก็แบบทำแล้วให้เพื่อนๆทานอะไรเงี้ย ครับ เราที่มาที่ไปได้เลยครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ย เพลงสุดท้ายที่ร้องนะฮะก็คือปีที่แล้วเป็นเพลงชื่อว่าแววตาที่เป็นเพลง cover ของพี่เจที่ร้องกับพี่ตุลนภัสเป็นคุณป้าแล้วก็หายไปเลย นะฮะแต่ในระหว่างนั้นนะผมก็ทำเพลงอยู่เรื่อยๆหลายเพลง นะฮะก็ทำแต่เพลงเนี้ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเพลงที่เอาออกมาให้ทุกคนฟังช่วงนี้ดีกว่าเพราะเป็นอะไรที่เราอยากจะพูด message ตอนนี้ ครับก็เพลงนี้ก็ทำกับพี่แม็กซ์สรันนะครับที่เขาแต่งเพลงนิวจิ๋วไม่รักไม่ต้องอะไรเงี้ยแต่งเพลงฮิตมากมาย นะครับก็จริงๆแล้วเป็นแฟนคลับพี่แม็กซ์อยู่แล้วแล้วก็ อยากร่วมทำงานกับพี่แม็กซ์อยู่แล้วไม่มีโอกาสสักทีเลยเจอกันมาตั้งแต่เด็กๆแต่ว่าพอมาอยู่กับ Work Gang เขาก็ push ให้เราได้ทำงานเองเราก็เลยได้ไป โทรหาพี่แม็กซ์บอกว่าพี่แม็กซ์มาทำงานกันเถอะอะไรเงี้ยครับแล้วก็ เกิดขึ้นมาเป็นเพลงนี้ เพราะตอนนี้เพลงนี้มัน กำลังอินคือความรู้สึก moment แบบคิดถึงแฟนเก่ากำลังอินสำหรับผม <laughs> ใช่แล้ว ไม่ก็แววตาของเราเนี่ยหมายถึงแฟนเก่าไงก็คือเขาเนี่ยอยู่ในใจวนเวียนอยู่ในสายตาของเราเสมอตลอดเวลาก็คือว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรจะไปไหนเนี่ยเราก็แอบมองเห็นเขาตลอดอะไรเงี้ยทีนี้เราไม่อยากจะ hurt อีกแล้วไม่อยากจะให้เป็น feeling นั้นอีกแล้วเราอยากเอาเขาออกไปเพราะเราไม่อยากเจ็บอีกต่อไปเราก็เลยอยากให้แววตาของเราเนี่ยเปลี่ยนเป็นคนอื่นแทนได้ไหมอ่ะ ใช่เพลงนี้ก็เป็นประสบการณ์ของตัวเองเลยครับก็คือแต่งมาจาก ความรู้สึกของตัวเองซึ่งตอนนี้กำลังเป็นอยู่มาก จริงเปล่าเฮ้ยสมมติถ้าเกิดอยู่ในเพจเปิดสิครับตอนนี้เปิดไลฟ์อยู่ ตอนนี้เห็นอยู่เหรอ อ๋อครับครับ <laughs> มา จริงๆฝนเนี่ยต้องแบบว่าให้เขาเลยฝนเป็นแฟนเรา <laughs> เป็นแฟนเพลงเรา เป็นแฟนเพลงเราเฉยๆแต่ว่าเขาอ่ะ เขาแบบปันใจให้คนอื่นแล้วไงเขาไม่ชอบเราแล้วผลิตโชคก็เลยง้อเขาผ่าน Facebook ครับผมกระแสตอบรับดีเลยครับตอนนี้ก็ยอดวิวก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นมานะครับก็กำลังอยู่ในช่วงโปรโมทนะครับก็หวังว่าเพลงนี้อีกสักพักหนึ่งก็คงจะเป็นที่รู้จักของทุกคนนะครับก็ต้องอาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่ง ทำไมต้องมีนกมีกาใช่ไหมครับเพราะว่า อยากทำงานร่วมกับสัตว์ดูบ้าง <laughs> กับคนไม่รุ่งเลย ก็อันนี้คิดเองเพราะว่าคิดว่า มีอีกาเนี่ยอีกามันเป็นสัญลักษณ์ของความ แบบผิดหวังของความเศร้าไม่สมหวังอะไรเงี้ยผมก็เลยดึงอีกามาเป็นตัวแทนแบบ ให้แสดงถึงความแบบว่าเราเนี่ยเศร้านะไม่สมหวังอะไรเงี้ย dark อยู่ dark ไหม ใช่มันต้องมีทุกคนแหละครับอยู่ที่ว่าจะแบบ จะรับได้มากน้อยหรือว่าจะ เปลี่ยนไปขนาดไหนอะไรเงี้ย เอ่อ ทำยากเหมือนกันนะเพราะว่าเราอ่ะยังไม่ได้คิดว่าเขาเป็นเพื่อนไงครับเรายังคิดว่าเรา ยังรักเขาอยู่อะไรเงี้ยถ้าเกิดเขากลับมาก็โอเคเราก็ยังรออยู่ตรงนี้นะแต่ในขณะนั้นเนี่ยเขาก็มีคนอื่นไปแล้วอะไรเงี้ยก็ได้แต่แบบ suffer ได้แต่ เศร้าอ่ะว่าทำไมเราต้องมาเห็นเขาอยู่กับคนอื่นตลอดเวลาอะไรเงี้ย อืม ต้องผ่านไปให้ได้ life ต้อง go on ใช่ไหมครับ เขาอัดนานเลยครับ4-5 วัน วันละก็หลายชั่วโมงอยู่ครับประมาณ6 ชั่วโมงก็คือจริงๆแล้วมันก็อาจจะไม่ได้ร้องยากขนาดนั้นแต่ว่าผมอยากจะให้มัน perfect ที่สุดคือ แบบว่า คือตอนแรกผมก็ ลองใช้แบบ power เยอะๆแบบร้องแบบเก่งๆเลยแต่รู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ feel อ่ะ ก็เลยลองปรับเป็นนู่นเป็นนี้อะไรอย่างเงี้ย ใช่ผมชอบที่สุดผมเลยเลือก take นี้ครับ อือฮึ MV ก็คือ1 วันเลย1 วันเต็มๆตั้งแต่เช้าจนเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยครับ อ๋อก็วางครับก็วางให้พี่ๆที่ค่ายแล้วก็ผู้กำกับเอาแบบว่า เอาเป็นอะไรที่เป็นไลฟ์สไตล์เราเพราะว่าผมก็ชอบ ที่จะเอารถบ้านแบบเนี้ย Airstream เป็นคาราวานเงี้ยไปเที่ยวเหมือนกันเคยมี moment อย่างนี้แล้วก็ เลยให้พี่ๆเขาแบบคิดพล็อตเรื่อง ที่เกี่ยวกับวัยรุ่นในกรุงเทพเนี่ยไปเที่ยวแบบต่างจังหวัดดู <laughs> ใช่แหละ ใช่ครับ เก๋ๆ <laughs> ได้ครับผม โอ้โหได้อยู่แล้วสำหรับเจ๊กล้วยนะครับ อยากให้แววตาฉันเป็นคนอื่น ไม่อยากมองเธอด้วยใจที่ฝืน ต้องทนเห็นเธอกับเขาที่ยืนอยู่ข้างกันประมาณนี้ yeah พร้อมไหมครับ นะครับก็อยากให้แฟนๆติดตามนะครับข่าวสารของผมได้ที่ เว็บเพจนะครับไป search นะครับใน Facebook search คำว่าเพ็กผลิตนะครับเป็นภาษาอังกฤษ PECK PALIT นะครับกด follow กันเข้ามาด้วยนะครับจะได้อัปเดตกันแล้วก็จะได้ดูไลฟ์ผมเปิดไลฟ์ตลอดเวลา Instagram ก็ tomorrow ครับเลข2แล้วก็ MORROW ครับทำไมชื่อยากเนาะ เลข2ครับเลข2แล้วก็ Morrow ครับยังไงใคร follow แล้วก็เข้ามาทักทายกันบ้างนะครับ ดาวน์โหลดง่ายมากครับดอกจัน123 0030ครับหรือว่าที่ KKBOX หรือว่า iTunes ก็ได้ครับ ก็สำหรับคนที่อยู่ในภาวะแบบนี้นะครับก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับยังไงก็ถ้าวันหนึ่งเนี่ย เรา <laughs> พูดว่าอะไรเดียว ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่เนี่ยคนรัก เรื่องเล็กมากเดี๋ยวเราก็หาใหม่ได้ครับ ใช่คนใหม่อาจจะดีกว่าคนเดิม ขอบคุณครับผม ขอบคุณเจ๊กล้วยครับมีโอกาสเจอกันนะครับชาวหาดใหญ่สงขลาครับ ครับสวัสดีครับ
แอบดู
เอ้ย เอ้ยนี่ในแฟนเพจใช่ไหมครับ
ใช
ของพี่เป๊กเล่ย
มีคนดูเยอะป่ะ
59
ชัฟเฟิลน้องนาว
น้องทิพย์
อีกแล้ว
สวัสดีครับ
อะตอมเป็นทีมงานของเรานะครับก็วันนี้ก็จะมาอยู่ด้วยกัน อะตอมทำอะไรครับ
นอนครับ
นอน ทิพย์ทำอะไรครับ
พร้อมนอนเหมือนกัน
พร้อมนอนเหมือนกันผลิตโชคก็วันนี้ถ้าเกิดว่างอย่าเพิ่งไปไหนอยู่ด้วยกัน เพราะว่าวันนี้ต้องโฟนอิน ทั้งวันเลยนี่
ตรงนี้เลยนะไอพีที่
ทำไมไม่มีใครคอมเมนต์อะไรเลย
นี่เนี่ยเต็มเลย
มันต้องดูในมือถือ
อ๋อเหรออันนี้ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
เฮ้ยนี่เป็นครั้งแรก ที่ไลฟ์จากเป็กผลิตอะ
เนี่ยอ่านคอมเมนต์ก็ได้พี่
ต้องอ่านคอมเมนต์อย่างนี้ ของทิปอาจจะกระตุกนิดหน่อยนะเพราะเน็ตกาก
อยากให้เล่นละครบ้าง
ชวนแล้ว
คู่กับมิ้นท์ชลิดา
มาแล้ว
ตั้งใจคุย ชื่ออะไรอ่ะ เบิร์ด สวัสดีครับ
MCOT Radio จังหวัดตากดีเจเบิร์ดนะจ๊ะ
ครับ
มาแล้วครับสวัสดีครับเป็นครับ
คิดถึงนะ สวัสดีครับดีเจเบิร์ดครับ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่อสมทตากนะครับ MCOT Radio Network ตากด้วย
เย้สวัสดีครับผม
อ่ะมาคุยกันถึงเพลงใหม่หายกันไปกี่เดือนครับเนี่ย
หายไปนานเลยครับประมาณปีหนึ่งครับ
ประมาณปีหนึ่งใช่ไหมแบบ2 เดือนได้โดยประมาณ
ใช่คิดถึงไหมครับ
หลังๆนี้ไปเอาดีทางด้านเพลงละครเหรอฮะหรือว่าเพลงอะไรมีเพลงละครใช่ไหมมีเพลงละคร
มีเพลงละครครับมีเพลง รักครั้งแรกและครั้งสุดท้ายของเรื่องคิวบิก
ใช่ไหมมีละครด้วยใช่ไหมมีละครด้วยนะแล้วก็ไป
ใช่
มีอะไรอย่างอื่นไหมฮะระหว่างที่หายไปเนี่ย
ระหว่างที่หายไปนะครับก็ไปซุ่มทำเพลงอะครับ
อืม
ต้องซุ่มด้วยเนาะ
ซุ่มเนี่ยต้องแอบทำเนี่ย
ต้องแอบทำก็ทำเพลงไว้หลายเพลงนะครับเพื่อที่จะพอพร้อมปุ๊บเอามาออกช่วงนี้ครับ
ก็ออกแล้วปล่อยเพลงนี้มาเลยนี่คือเพลงที่ชื่อว่า
อยากให้แววตาฉันเป็นคนอื่นครับ
ที่ไปเป็นไงเล่าให้ฟังหน่อยครับเพลงนี้
ที่มาที่ไปใช่ไหมครับก็เพลงนี้เนี่ยแต่งร่วมกับพี่แม็กซ์สรัน
อืม
นะครับพี่แม็กซ์สรันก็เป็นหนึ่งในโปรดิวเซอร์
ครับ
ที่ผมชื่นชอบแล้วก็เป็นแฟนคลับตั้งแต่เด็กๆพี่แม็กซ์เขาก็แต่งเพลงฮิตมากมายเลย
อือหือ ครับ
นะครับแล้วก็ไม่มีโอกาสทำงานร่วมกับพี่แม็กซ์สักทีจนกระทั่ง มาอยู่ที่ค่ายบัวแก๊งเขาก็เลยอยากให้ผมได้ทำงานเอง
อืม
ได้คุยกับโปรดิวเซอร์ได้มี ส่วนร่วมเกี่ยวกับการทำเพลงเยอะทีนี้ผมก็เลยโทรหาพี่แม็กซ์บอกว่าพี่แม็กซ์เนี่ยได้ทำเพลงเองนะก็เลย อยากชวนพี่แม็กซ์มาทำพี่แม็กซ์ก็เลยบอกจัดให้เลยผลิตเพราะว่า
อือหือ
เราก็ชอบผลิตอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็ต่างคนต่างชอบกันก็เลยอ่ะมาทำงานด้วยกันก็รู้สึกว่า happy ครับทุกอย่างก็ราบรื่นดี
อืมได้วางคอนเซ็ปต์ไว้ประมาณไหนครับว่าเพลงนี้มันจะออกมาเป็นแนวไหนยังไงฮะ
สำหรับเพลงนี้เนี่ยคอนเซปต์เนี่ยของผมที่ผมตั้งไว้เนี่ยจะเป็น urban pop นะครับเป็น pop ที่มี sound แบบสมัยใหม่
อืม
คือถ้าเกิดใครได้ฟังเพลงแล้วมันก็อาจจะมีเสียงของดนตรีที่มันจะเป็น sound แบบเด้นๆหน่อย
อืม
แล้วก็มันจะเป็นอะไรที่ เหมือนกับว่าจริงๆเพลงมันเป็นเพลงเศร้าใช่ไหมครับผมก็เลยทำให้ดนตรีเนี่ยมันค่อนข้างดูแบบ
ครับ
วังเวงนิดนึงอะไรเงี้ยให้มันแบบดูลึกๆดู deep อะไรเงี้ย
อืม
ก็มันน่าจะเข้ากับเนื้อเพลงที่มันพูดถึงเรื่องราวของ เราไม่สามารถลืมคนรักเก่าของเราได้ที่เราแอบรักมานานอะไรเงี้ยแล้วทุกๆครั้งทุกๆที่ที่เราไปเราจะเห็นเขาเสมอใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ อยากจะลืมเขาไปก็เลยอยากจะให้แววตาของเราเนี่ยเป็นคนอื่นสักทีใช่
อื มเพลงนี้มันก็คือถ่ายทอดอารมณ์ได้เห็นว่าในเรื่องของการเข้าห้องอัดแล้วก็บันทึกเสียงนี้ค่อนข้างจะใช้เวลาเลยใช่ไหม
ใช่ครับก็จะใช้เวลาเยอะอยู่ฮะหลายวันเพราะว่า ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราจะถ่ายทอดออกมาแบบไหนดีจะร้องแบบ power ดีไหม
อือหือ
หรือว่าจะร้องแบบ ใช้ feeling เยอะๆหรือใช้ลมเยอะๆอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็เลยมาสรุปว่าผมร้องแบบกลางๆแล้วกัน
ออกมาเป็นเพลงนี้แล้ว
เอาก็เลยออกมาเป็นเวอร์ชันเนี้ยครับ
ที่เราได้ยินกันเนี่ยนะฮะจริงๆเพลงนี้ถ้าเกิดว่าทำดนตรีให้มันเศร้ามันก็เศร้ามากเลยนะ
ใช่ เศร้ามากครับก็คืออย่างที่บอกนะครับตอนช่วง intro มันจะมี sound ที่เป็น sound synth นะครับ
อือหือ
มันก็จะเป็นแบบ ค่อนข้างวังเวงนิดนึง
อืมเอาละครับหายไปสักเดือนสักปีหนึ่งจะบอกว่ามี feedback ไงบ้างกับเพลงนี้ที่เราได้หายไปแล้วกลับมาในครั้งนี้นะครับ
ครับผมก็ตอนนี้ก็เป็นช่วงโปรโมทเพลงอยากให้แววตาคนอื่นฉันเป็นคนอื่น <laughs> พูดชื่อผิด
อ่ะ
อยากให้แววตาฉันเป็นคนอื่นนะครับก็ เนี่ยทุกวันนี้ผมก็จะต้องเดินสายโปรโมทไปรายการนู้นแล้วก็เข้าคลื่นวิทยุนะครับก็พยายามทำให้เพลงนี้เป็นที่รู้จักให้มากที่สุดนะครับเพราะว่าไหนๆก็ออกมาทั้งทีแล้วใช่ไหมครับก็เต็มที่นะครับแล้วก็ไม่ได้มีเพลงฮิตนานแล้วเหมือนกันตอนนี้ก็พยายามโปรโมทให้ทุกคนรู้จักเพลงนี้เผื่อทุกคน
อืม
จะชอบเพลงนี้เหมือนกัน
ครับและ MV ครับเห็นมี teaser มาสักต้นนะ teaser แล้วก็ตอนนี้มี MV ตัวเต็มแล้วด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับก็คิดว่าทุกคนคงจะได้ชมกันแล้วถ้าเกิดยังไม่ได้ชมก็เข้าไปได้เลยที่ YouTube นะครับ search ว่าอยากให้แววตาฉันเป็นคนอื่น นะครับก็ฝากพี่ DJ Bird ช่วยโปรโมทให้ด้วย
ตอนนี้เข้าไปดูได้แล้วด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
ปล่อยมาสักต้นเดือนมีนาคม9 มีนาคมนี้เองใช่ไหม
ใช่ครับผมเข้าไปชมกันได้และฝากแชร์ด้วย
ประมาณนี้เลยเข้าไปดูโหยาวเป็นซีรีส์เลยหรือเปล่าเนี่ยหรือเป็นยังไง
ก็ไม่ได้เป็นซีรีส์นะครับก็เป็นหนึ่งตอนจบ
เป็นหนึ่งตอนจบ
ใช่แต่ก็มีความยาวอยู่เหมือนกัน
มีความยาวอยู่แต่ก็มีเนื้อหาของเพลงเข้าไปให้เราได้เข้าไปดูกันด้วย
ใช่ครับ
MV ตัวนี้นะฮะแล้วก็มีส่วนร่วมเรามีส่วนร่วมอะไรไหมมีถ่ายทอดอะไรบ้างไหม
MV นี่อันนี้ผมไม่ได้เล่นเองผมให้นักแสดงที่ชื่อว่าน้องตึกกับน้องปริมมาเล่นให้
อ่า อื
ครับก็เขาก็เป็นนักแสดงที่ผมเลือกมานะฮะก็คิดว่าน่าจะเหมาะกับไลฟ์สไตล์และเหมาะกับสิ่งที่ผมอยากจะถ่ายทอดอะไรเงี้ย
ม อืม
ก็ให้น้องสองคนเล่นก็ออกมาดีครับผมก็แบบไม่ผิดหวังเลยน้องเขาก็เล่นเก่งแล้วก็หน้าตาเขาก็น่ารักกันดีอะไรเงี้ย
นั่นมีคอมเมนต์การกลับมาของผู้ชายคนนี้มีอะไรดีถือว่าดีมากๆตามมาตั้งแต่โหคิวแรกๆเลยในคอมเมนต์มากมายใช่ไหม
ครับ
แต่ใต้คอมเมนต์ในใต้ MV ก็
อ่าใช่
ใช่ไหมคอมเมนต์ต่างๆมากมายทีเดียว
ใช่ครับ
ช่องทางดาวน์โหลดหรือว่าจะเป็นติดตามข่าวสารของเป๊กครับมีอะไรบ้าง
เดี๋ยวฝากพี่เบิร์ดช่วยไปกด follow ในเพจผมหน่อยได้ไหมครับ
มีอะไรฮะอะไรบ้าง
ก็คือชื่อเป๊กผลิตนะครับ ภาษาอังกฤษ
ครับ
PECK PALIT
อ่าฮะ
ใช่ครับ ก็กดเข้ามาแล้วก็ follow กันได้เลยนะครับ ผมก็จะอัปเดตคิวตลอดเวลา แล้วก็จะ เป็นลงอะไรแบบไลฟ์สไตล์ของผมให้ทุกคนได้ชมกันอะไรเงี้ย ก็ถ้าเกิดอยากจะติดตามก็เข้ามาได้กันเลยครับ หรือว่าจะเป็น
ครับ
IG ชื่อว่า tomorrow นะครับ เลข 2 แล้วก็ MORROW
อ่าฮะ
ครับ ถ้าช่องทางดาวน์โหลดอยากจะฟังเพลงของผมก็ ดอกจัน123 0030สำหรับใครที่มีมือถือปกติ ถ้าเกิดอยากจะโหลดใน iTunes ก็ได้ครับสำหรับ
ครับ
iPhone หรือว่าจะ KKBOX ก็มีหมดเลยครับ
การกลับมาครั้งนี้เราตั้งใจมากแล้วก็เห็นว่ามีเพลงเยอะอันนี้ก็ปล่อยมาอันนี้ก็เป็นเพลงที่เรียกน้ำย่อยก่อนใช่ไหม
เรียกน้ำย่อยกันครับ เดี๋ยวมีเพลงอื่นตามมา
จริงมีอีกหลายใช่ไหมอีกหลายเพลงใช่ไหม
เดี๋ยวมีครับผม
ต้องติดตามกันไปนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับที่มาคุยกันแล้วก็ทำให้เรา
ขอบคุณพี่เบิร์ดด้วยครับ
รู้จักเพลงนี้มากยิ่งขึ้นอยากให้แววตาฉันเป็นคนอื่นชื่อเพลงที่ยาว
ใช่แล้วอย่าลืมเข้ามาทักใน Facebook นะครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณมากฮะ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ อย่า มีคนไหม
นี่ฮะเมนเต็มเลยพี่เป้งลองเปิดอันนี้ก็ได้
เหรอ
เข้าเพจ
เนี่ยอยากเปลี่ยนตรงเนี้ยไม่ยอมส่งรูปให้สักที รอนานมากเลยหรือว่า
รูปไหนรูป
เนี่ยจะเปลี่ยนรูปตรงเนี้ย
อ่า
เป็น
ให้เป็นอันใหม่อ่ะให้เป็นเซตใหม่อ่ะ
อ่าโอเค
นานมากเลย พูด
ผลิตแชร์รูปพี่ไปที่เพจผลิตก็ได้เพราะพี่ทำคิวไว้ให้อะ
ทำไงอ่ะ
คิวตรงนี้
พี่เอกลงไว้ที่ไหนอ่ะ